Social Media Strategy คืออะไร ทำไมถึงสำคัญกับการทำธุรกิจเป็นอย่างยิ่ง และคุณจะสามารถพัฒนาทักษะในการทำ Social Media Strategy ได้อย่างไรบ้าง ฟังจบคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ทุกอย่างเลยครับ สวัสดีครับ ผมอั้ม ศุภกร และนี่คือ Media Sprint แชร์ความรู้โซเชียลมีเดียที่ควรนำมาใช้ในธุรกิจของคุณ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานของคนที่ทำงานอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียครับ ถ้าอยากจะเข้าใจว่าบริบทของโซเชียลมีเดียเป็นอย่างไร ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ Social Media Strategy ได้เป็นอย่างดีครับ ขอเริ่มต้นจากคำนิยามของโซเชียลมีเดียก่อนนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียไม่ใช่ทางเลือกสำหรับแบรนด์หรือธุรกิจอีกต่อไปแล้วครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นด้วยจำนวนข้อมูลประชากรที่มากมายมหาศาลที่อยู่บนโลกโซเชียลมีเดียนะครับ คุณจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างการมีส่วนร่วมหรือว่า engagement และการสร้างแรงจูงใจหรือว่า influence ให้กับธุรกิจของคุณเนี่ยให้ถูกจดจำได้มากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้ผมพูดถึง keyword สำคัญหลาย ๆ ครั้งตลอดตั้งแต่เปิดคลิปมาครับว่า Social Media Strategy คืออะไร คำนิยามของมันครับคือกลยุทธ์ทางโซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับ กลยุทธ์โซเชียลมีเดียคือแผนการตอบโจทย์เป้าหมายที่คุณอยากทำบนช่องทางโซเชียลมีเดียครับ เป็นการวางกลยุทธ์ที่ใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายครับ และเป็นกระบวนการในการติดตามเพื่อวัดประสิทธิภาพของแผนการนั้นๆของคุณครับ แม้จะขึ้นชื่อว่ากลยุทธ์โซเชียลมีเดียนะครับ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นสิ่งที่ซับซ้อนอะไรมากมายครับ สิ่งที่คุณพึงต้องทำมีเพียงอย่างเดียวครับ และถ้าหากวันนี้คุณต้องการที่จะลงมาเล่นในสนามของโซเชียลมีเดียแล้ว สิ่งเดียวที่เราจะทำคือ 1 ครับ การสร้างแผนการของเราที่เรียบง่ายเข้าใจได้ง่ายครับ และ 2 ครับ คือการทำให้แผนการนั้นสามารถวัดผลได้แบบเฉพาะเจาะจง และมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ สิ่งนี้ครับจะช่วยให้คุณสามารถที่จะระบุช่องทางที่คุณอยากจะทำการตลาดลงไป และกลยุทธ์ที่จะทำให้ช่องทางนั้นๆนะครับ ส่งต่อข้อมูลแผนการในการทำโซเชียลมีเดียเนี่ยไปสู่ผู้คนได้ และประสบความสำเร็จครับ และสามารถที่จะเทียบได้นะครับว่าช่องทางที่ดีกับช่องทางที่ล้มเหลวเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะครับ รวมถึงในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลยุทธ์โซเชียลมีเดียครับ คุณควรที่จะกระตุ้นการรับรู้ของแบรนด์และการมีส่วนร่วมทางโซเชียลมีเดียส่งไปให้ถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณให้ได้มากที่สุด ทุกอย่างเรียบง่ายครับ มี keyword และคำนิยามเพียงเท่านี้เอง แต่นะครับการประยุกต์ใช้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายดายอย่างที่ทุกคนคิด เพราะเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการที่เราแค่เปิดคอมขึ้นมา และเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ พฤติกรรมของผู้คนเนี่ยก็จะเข้าไปในไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือว่า Instagram ก็แล้วแต่นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนเป็น journey ที่เราสามารถออกแบบได้ ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจในเรื่อง Social Media Strategy ได้ครับ และผมจะอยากจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของ Social Media Strategy ก่อน โดยประโยชน์นะครับจะมีดังนี้ครับ ข้อแรกคือการทำให้เราเนี่ยสามารถกำหนดแนวทางกิจกรรมทั้งหมดนะครับ หรือว่า activities ที่จะเกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียของคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ มันจะอยู่ในสายตาของผู้ติดตามของเรา หรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยตลอด ถ้าหากว่าเราสามารถออกแบบเส้นทางของการกำหนดกิจกรรมของเราได้ดีครับ 2ครับคือการเพิ่มการเข้าถึงแบรนด์บนช่องทางโซเชียลมีเดียหรือที่เราเรียกกันว่าการสร้าง awareness นั่นเองครับ จริงๆแล้วครับเวลาที่เราอยากจะสร้างแนวทางในการโปรโมทสินค้าใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์เนี่ยเราล้วนแล้วแต่ต้องสร้าง awareness ทั้งสิ้นครับ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าถูกจดจำไปเรื่อยๆ ทำมันซ้ำๆ และเห็นมันซ้ำๆ จนเขาสามารถที่จะจำได้ครับว่าแบรนด์ของเราหรือว่าธุรกิจของเราหรือสื่อของเราเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ นี่ก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่การสร้าง awareness เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ทำงานในโลกโซเชียลนะครับ การสร้าง awareness เป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ และถ้าหากว่าเราปลูกต้นไม้ในวันนี้ให้น้ำพรวนดินแน่นอนครับ เราจะไม่สามารถที่จะปลูกมันได้อย่างเติบโตได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นๆ ต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างมันขึ้นมา และรอดูมันเติบโตในอนาคต ต่อมาครับคือการนำเสนอบริการของเราให้กับผู้ติดตามบนโลกโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าหากว่าเรามีการวางแผนช่องทางของเราไว้ได้ดีแล้วนะครับ และเรามีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคนของเราเนี่ยอยู่ในช่องทางไหนบ้าง ชื่นชอบโพสต์แบบไหน ชื่นชอบวิดีโอแบบไหน ชื่นชอบการนำเสนอ หรือว่าสื่อสารในรูปแบบไหนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จะช่วยให้การนำเสนอบริการของเราบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยตรงโจทย์ และใช้เงินในการโปรโมทมันได้น้อยลง หรือแทบจะเป็น0 บาทเลยด้วยซ้ำถ้าหากว่าเราสามารถมีความเข้าใจในเรื่อง Social Media Strategy ที่วางแผนได้ถูกจุดนะครับ ต่อมาครับคือการเพิ่มประสิทธิภาพในการกำหนดเป้าหมายไปยังผู้ชมครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจกลยุทธ์ของการทำโซเชียลมีเดียครับ เราย่อมรู้ดีครับว่าสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาและทำความเข้าใจมันเป็นอย่างยิ่งก็คือ Data ที่เกิดขึ้นในบริเวณหลังบ้านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Insight นะครับ YouTube Analytics หรือว่า Google Analytics เองก็ตามครับ ทุก Data ที่เราได้สร้างโครงข่ายไว้เนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ และปรับเปลี่ยนมันกลายเป็นกลยุทธ์ที่ส่งเสริมให้แผนการของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับ ส่วนต่อมาครับคือการเพิ่มการเข้าถึงช่องทางของเราหรือว่าการ drive traffic นั่นเองครับ ถ้าหากว่าเราจะเข้าใจนะครับว่าโซเชียลมีเดียต้องการอะไรนะครับ หลักๆแล้วก็คือเขาต้องการให้เราเนี่ยสามารถจำแนกประเภทของคอนเทนต์หรือว่าสิ่งที่เราสื่อสารเนี่ยได้เป็นหมวดหมู่ได้อย่างชัดเจน เหมือนเราเดินเข้าไปในห้องสมุด แล้วเราสามารถที่จะบอกได้ว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในโซนไหนจัดอยู่ในหมวดอะไรและสามารถที่จะไปค้นหามันได้ที่ไหน แน่นอนครับการทำกลยุทธ์โซเชียลมีเดียก็ต้องมีความเข้าใจในการสร้าง traffic ตรงนี้ให้ดีมากๆเพื่อให้คนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางใดก็ตามเนี่ยเขารับรู้ว่า จะ search คำว่าอะไรจะพิมพ์คำว่าอะไรหรือว่าต้องเจอ keyword อะไรถึงจะมาเจอกับแบรนด์ของเรานะครับเมื่อเรามี Data ที่ดีแล้วจากการที่เราวางแผนกลยุทธ์โซเชียลมีเดียเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับ1เดือนไปจนถึง3เดือนเราจะเริ่มมี Data ไหลเข้ามาในหลังบ้านของเราและณวันนั้นแหละครับสิ่งที่เราจะทำได้นั่นก็คือการ personalize content หรือว่าผลิตคอนเทนต์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นจากพฤติกรรมของเขาชอบรูปแบบใดบางเพจบางช่องบางวิดีโอผู้คนเนี่ยชอบรูปแบบการเล่าแบบนั่งคุยกันบางคนบอกว่าชอบแบบบล็อกบางคนชอบแบบการอ่านมากกว่าบางคนชอบการเขียนบทความสั้นๆแต่ละรูปแบบเหล่านี้ครับสามารถดูได้จากการที่เราเก็บข้อมูล Data มาวิเคราะห์กันว่าคนของเราเนี่ยพฤติกรรมสุดท้ายแล้วที่เราไม่ได้คิดไปเองนะเขาชอบอะไรกันจริงๆครับต่อมาครับคือการสร้างโอกาสในการขายสินค้าหรือบริการของเราอย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับเมื่อเรามีข้อมูลแล้วเช่นกันนะครับการที่เราจะสามารถสร้างโอกาสการขายสินค้าหรือบริการของเราให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราต้องมีหน้าร้านที่ดีเหมือนเวลาเราเดินไปที่ตลาดนะครับแล้วเราเลือกที่จะซื้อของจากร้านใดสักร้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเลือกจากความ จัดระเบียบของหน้าร้านที่ดีนะครับร้านสะอาดมีของให้เลือกใช้หลากหลายและเป็นของที่ต้องตรงใจกับเขาเขาเดินมาเพื่อซื้อสิ่งนี้โดยเฉพาะถ้าหากว่าหน้าร้านของเราหรือว่าช่องทางบนโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยสามารถทำระบบตรงนี้ได้ดีสื่อสารชัดเจนว่าเรากำลังขายอะไรพูดถึงอะไรและคนที่เข้ามาดูช่องทางของเราเนี่ยจะได้รับอะไรกลับไปแน่นอนครับเขาก็จะมีแนวโน้มว่าจะเป็นลูกค้าของเราในอนาคตครับสิ่งต่อมาครับก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ช่องทางบนโซเชียลมีเดียโปรโมทคอนเทนต์ให้คนรู้จักเราได้มากยิ่งขึ้นครับทุกวันนี้ครับ cost หรือว่าต้นทุนในการสร้างธุรกิจเนี่ยไม่ได้มีมากมายมหาศาลเหมือนสมัยก่อนแล้วครับแค่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถเปิดเพจบน Facebook สร้าง YouTube ของตัวเองขึ้นมาและผลิตคอนเทนต์ที่ตรงโจทย์ตรงใจสื่อสารได้อย่างชัดเจนนั่นก็เป็นเหมือนการทำธุรกิจรูปแบบหนึ่งแล้วเพราะว่าการทำธุรกิจรูปแบบนี้ครับก็จะได้รับเงินจากแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็จะมีเงินไหลกันเข้ามาเข้าสู่บัญชีของคุณและในอีกทางหนึ่งครับการที่เราสามารถมีตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างตัวตนบนโลกโซเชียลมีเดียไว้เนี่ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถโปรโมทคอนเทนต์ได้โดยไม่ต้องเสียค่าโฆษณาบนทีวีสักบาทเดียวเลยนะครับแต่ณปัจจุบันการแข่งขันก็สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นครับการมีความเข้าใจในเรื่องของกลยุทธ์โซเชียลมีเดียก็จะทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะ save cost ประหยัดเวลา ช่วยในการทำแผน Marketing และทุกอย่างเนี่ยก็จะสมบูรณ์ไปในที่สุดถ้าหากว่าเรามีความรู้อยู่ในหัวครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าโซเชียลมีเดียมีประโยชน์มหาศาลดังนั้นการสร้างกลยุทธ์ที่ตรงโจทย์ตรงใจนะครับจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจ และกระตุ้นการมีส่วนร่วมของลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพื่อให้ความเข้าใจของเพื่อนๆเคลียร์ที่สุดครับ ผมจะจำแนกนะครับเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ 1 ครับ Social Media Marketing Strategy ครับและ 2 ครับคือ Social Media Content Strategy ซึ่งมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เริ่มต้นจาก Social Media Marketing Strategy ก่อนครับ Social Media Marketing Strategy โฟกัสไปที่การตั้งเป้าหมายและส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมทางโซเชียลมีเดียเพื่อบรรลุตามเป้าหมายที่เราตั้งหวังไว้นะครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถตั้งเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็จะเกิดจากการที่เราเนี่ยรู้จักที่จะศึกษาผู้ชมของเราหรือว่าการ Research Audience นะครับ ต่อมาก็คือการที่เราเนี่ยกำหนดบุคลิกภาพบนโซเชียลมีเดียของเราได้อย่างชัดเจน หรือว่าการสร้าง Persona Building นั่นเองครับ และสุดท้ายครับคือการเลือกช่องทางโปรโมทที่สร้างประสิทธิภาพได้สูงสุด หรือว่าการเลือกแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดในการโปรโมทของเรานั้นนั่นเองครับ และในอีกมุมหนึ่งครับในฝั่งของ Content Strategy เนี่ยจะโฟกัสไปที่รูปแบบเนื้อหาและการผลิตคอนเทนต์ครับ ดังนั้นครับควรจะไปดูหรือว่าโฟกัสกันที่การสร้างเนื้อหา Content Creation ครับ ข้อความและน้ำเสียงที่เราอยากจะสื่อสาร Messaging and Tone นะครับ หรือการจัดตารางเนื้อหาที่ตอบโจทย์ส่งเสริมกับการพัฒนาเนื้อหาเพิ่มขึ้นไป คิดง่ายๆครับ Social Media Marketing Strategy เหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ที่เราได้ออกแบบทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นระบบระเบียบและบ้านหลังเนี้ยอยู่สบายเรียบร้อย แต่ Social Media Content Strategy ครับคือการตกแต่ง Interior ในบ้าน แต่ละจุดแต่ละมุมเนี่ยจะมีคอนเทนต์หรือว่ามีเรื่องเล่าแบบใดที่เราจะสามารถบอกเพื่อนบ้านที่เดินเข้ามาในบ้านของเรานะครับว่าในมุมนี้เราอยากจะออกแบบและพูดถึงเรื่องเหล่านี้ ประมาณนี้นะครับก็เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน ซึ่ง2สิ่งนี้ครับเป็นเปรียบเสมือนหยินหยางที่ต้องทำงานร่วมกัน และคนที่ทำหน้าที่เป็น Social Media Managers จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของ Social Media Strategy ซึ่งในคลิปต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการตั้งเป้าหมาย Social Media Strategy ที่ดีให้กับทุกคนได้ฟังกัน ในฐานะที่ผมเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานในโลก Social Media มา ผมใช้หลักการอะไรบ้าง ในการพัฒนาสื่อออนไลน์ที่เราทำกันอยู่ และการส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าหากชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Media Sprint แชร์ความรู้โซเชียลมีเดียที่ควรนำมาใช้ในธุรกิจของคุณ และฝากติดตามทุกช่องทางของ Media Sprint ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok หรือจาก Podcast Player ทุกช่องทางเลยครับ